เกษตรเกษียณคลิปนี้แล้วก็มาติดตามสวนกล้วยครูน้ำสวนกล้วยน้ำว้าของครูเกษียณนะครับ ก็เป็นญาติผมเอง ก็หลังจากถ่ายคลิป ที่แล้วนะครับ ก็มาดูคลิป ต่อมาก็คือตอนนี้กล้วยก็เริ่ม แก่แล้วนะครับ ตัวนี้ก็ ให้ประมาณ10 หวีนะครับ ไปดูสวนกันนะครับนี่ครับ มีการ ตัดแต่ง กิ่งนะครับ ตัดแต่งใบนะครับโทษไม่ใช่กิ่งนะครับใบนะครับ มีการสร้างใบนะครับ ตอนนี้ก็ กล้วยน้ำว้าโดยส่วนใหญ่ก็จะ ให้เครือ ทุกต้นแล้วนะครับ ก็เป็นกล้วยน้ำว้าพันธุ์มะลิอ่อง นะครับ อันนี้ก็คือภายในสวน วันนี้วันที่ 10 ธันวาเป็นวันรัฐธรรมนูญนะครับ นี้ก็ยัง เริ่มการให้น้ำแล้วครับ มีการให้น้ำนี่ก็มีการปลูก มะละกอนี้ สังเกตจากการให้น้ำตรงไหนครับ นี่ครับ มีความชื้นนะครับ ชื้นเริ่มการให้น้ำแล้ว กล้วยเริ่มการให้น้ำนะครับ นี่นะครับ ก็ยังไม่แก่นะครับ ก็ ต้นที่ให้เครือก่อนก็จะแก่ นี่สังเกตใบเริ่มเหี่ยว นะครับ ใบเริ่มเหี่ยวเนื่องจากอากาศ หนาวมานะครับ ความชื้นในดินลดลงก็ต้องมีการให้น้ำ ซึ่งระบบท่อ PE ในสวนก็ยังจะช่วย รับเวลาแต่นี้เป็นต้นไปนะครับ นี่คือกล้วยจะออกโดยใหญ่ก็จะออกนะครับได้ประมาณ10หวีครับ โดยเฉลี่ยจะ10หวีเป็นหลักนะครับ นี่มีการค้ำนะครับ เพราะว่าบางต้นก็โดนลมหรือ ไม่แข็งแรงก็จะมีการล้มก็จะการมีค้ำนะครับ อ๋อกล้วยพันธุ์มะลิอ่อง ส่วนใหญ่ให้มา10หวีนะครับ นับจากสังเกตที่เรานับดูนะครับ นี่นะครับ นี่ก็มีการปลูก มะละกอแขกดำนะครับ นี่นะครับ แขกดำ ต่อจากสวนกล้วย ตัวนี้ครับ ตัวนี้ก็เพิ่งมีการให้เครือนะครับ ก็มีการตัดปลีไปแล้ว นะครับ นี่คือสภาพที่แท้จริงของ สวนกล้วยเมื่อ เข้าฤดูหนาวหรือฤดูแล้งนะครับ ต้องมีการให้น้ำนะครับ ถ้ามีการให้น้ำต้นกล้วยมันจะโทรมไปเรื่อยนะครับ นี่คือ วางท่อแล้วครับ ครั้งที่แล้วท่อเมนไม่มีนะครับทีนี้เขาก็ เริ่มนะครับเราจะทำตอนเช้านี้ครับ เริ่มมีการ ต่อท่อออกมานะครับท่อที่ใช้ก็เป็นท่อ2 นิ้วนะครับ เริ่มมีการต่อท่อ อย่างต้นนี้ก็ จะมีต้นใหญ่ต้นเดียวนะครับ ต้นลูกโตไม่ทันนะครับ อันนี้ก็เริ่มมีการวางระบบน้ำนะครับ เนื่องจากหน้าแล้ง อำเภอพัฒนาคมจะแล้งจัดนะครับมีการเชื่อมต่อท่อ จากท่อเมนนะครับ การต่อท่อที่ดีนะครับ ถ้ากันมันหลุดก็จะฝังน็อต เกลียวตรงนี้นะครับ ฝังน็อตเกลียวนะครับ นะฮะ อันนี้ก็ทำเพื่อหน้าแล้งโดยเฉพาะ นี่นะฮะ แหล่งขายก็ ขายในพื้นที่ครับหวีละ30 บาท ได้อยู่แล้วนะฮะไม่ต้องกลัวฮะสำหรับคนที่ปลูกกล้วย30 บาทก็คือเป็นราคามาตรฐานของกล้วยแล้วครับตอนนี้ นะฮะ นี่ฮะ เกษียณจากการเป็นครูก็ มาทำเกษตร จุดประสงค์หลักก็คือ ให้ออกกำลังกายทุกวัน แข็งแรงนะครับ จากนั้นเรามาดูอีกสวนอีกฝั่งหนึ่งนะครับ กล้วยเหมือนกัน ก็เป็นพันธุ์มะลิออกเหมือนกัน แต่ชุดนี้ปลูกได้ประมาณปีกว่า เครือนี้ได้12 หวีนะครับ มาดูนะครับปีกว่า ก็มีการตัด กล้วยรุ่นแรกมาแล้วครับก่อนนี้นะครับ ก็เป็นเครือที่2นะครับ นี่ก็มีการสาง แล้วก็มีการ หั่นตอเพื่อไม่ให้มัน แย่งอาหารต้นแม่นะครับ นี่ก็วางระบบน้ำเหมือนกันนะครับ เป็นระบบน้ำ ใช้ท่อ PE นะครับแล้วก็ ใช้ตัวต่อ3ทางนะครับก็ให้น้ำมันไหลออกมาตัวนี้จะเร็ว นะครับ นี่ครับก็ให้ เครือที่ดกพอสมควร ประมาณ11 ถึง 12 หวี 10 หวีขั้นต่ำนะครับกล้วยให้น้ำเนี่ยอย่างน้อย10 หวีนะครับ นี่ปลูก3แถวนะครับ ห่างกัน4 เมตรนะครับ จะมีการให้น้ำและให้ปุ๋ยขี้ไก่ นี่เป็นขี้ไก่แกลบนะครับ ได้ดูนะครับ เนี่ยครับ ก็มีการ ตัดชุดแรกนะครับนะคือตอ กล้วยเครือแรก ครับนั่นนะฮะ คือกล้วย เครือแรกนะครับก็รอ รุ่นต่อไป นะครับ เนี่ยครับ กล้วยจะดีไม่ดีก็ดูตรงหน้าแล้งนะครับส่วนไหนดูแลดีไม่ดี ดูแลดีก็จะ ให้ผลสม่ำเสมอ นะฮะ นี่เป็นกล้วยน้ำว้าแคระนะครับ ต้นสูงประมาณ2 เมตรก็ให้ เครือออกมาแล้วนะครับ ก็ได้กี่หวี 1 2 3 4 5 6 หวี นะฮะ นี่ก็ต้องเดินระบบน้ำทั้งหมดนะครับ นี่น่าจะเป็นกล้วย หอม นะครับ สังเกตนะครับ ไม่ค่อยโตเพราะว่าน้ำ ไม่ถึง นี่ครับ ถัดไป เป็นกล้วยน้ำว้าก็ งามพอสมควรสำหรับกล้วยน้ำว้า เพราะมีระบบน้ำ ก็คือผมจะใช้ระบบน้ำเป็นหลักนะครับถ้าเราปลูกกล้วย เป็นอาชีพต้องมีระบบน้ำ ถ้าเรามีระบบน้ำผมว่าปลูก สัก 2-3 กอ ใกล้ บ่อน้ำใกล้ทางน้ำ ใกล้ทางน้ำทิ้งจะดีกว่า ไม่ควรปลูก เยอะนะครับ เพราะว่า พอหน้าแล้งเนี่ย ต้นกล้วยมันจะโทรมกว่าจะฟื้นตัวหน้าฝนการให้ผลก็ไม่สม่ำเสมอ นะฮะฉะนั้น จะปลูก แบบกึ่งอาชีพหรือปลูกเยอะๆเนี่ยต้องมีระบบน้ำนะครับ นี่นะครับระบบน้ำของ สวนกล้วยอย่างนี้ ก็มีประมาณ2ที่ประมาณไร่หนึ่งนะครับ ก็ เอามาให้ดูนะครับ update ครั้งที่แล้วนะครับ จะปลูกกล้วย เป็นมืออาชีพต้องมีระบบน้ำมีให้ปุ๋ย มีการแต่งตัดใบนะครับ แล้วก็ มีการค้ำนะครับดูแลดีๆนะครับก็จบคลิป สวนกล้วยของครูเกษียณแค่นี้ครับ